มาในส่วนของพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะคะ เจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดหาดกำมะลานะคะ ได้ขอความร่วมมือประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้เพิ่มความระมัดระวังในการลงเล่นน้ำตามพยากรณ์อากาศในช่วงนี้ค่ะ นายประวิตรจิระชยาพุทธิธรหัวหน้าไลฟ์การ์ดหาดกำมะลาจังหวัดภูเก็ตได้มีการเน้นย้ำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ทำกิจกรรมทางน้ำหรือบริเวณฝั่งรับฟังข้อควรปฏิบัติกับเจ้าหน้าที่หรือสามารถเดินเข้าไปสอบถามข้อสงสัยกับทางเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงเพื่อเป็นการเพิ่มความระมัดระวังในการทำกิจกรรมทางน้ำและขอความร่วมมือให้งดการลงเล่นลงเล่นน้ำนะคะซึ่งทางทีมไลฟ์การ์ดได้มีการติดตั้งธงแดงบริเวณจุดเสี่ยงหรือในวันที่มีคลื่นลมแรงเป็นพิเศษเนื่องจากอาจจะเกิดอันตรายจากกระแสน้ำย้อนกลับและคลื่นที่ซัดแรงในช่วงเวลาอันรวดเร็วพร้อมเน้นย้ำให้นักท่องเที่ยวได้มีการตรวจสอบประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและป้ายเตือนตามชายหาดก่อนทุกครั้งค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยายังคาดการณ์ว่าสภาพคลื่นลมในทะเลค่อนข้างจะแรงต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์นี้ แนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการลงเล่นน้ำและให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรก จนกว่าสภาพอากาศจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้โขดหินหรือจุดที่คลื่นซัดแรง เพราะเสี่ยงถูกคลื่นซัดพัดกระแทก หากต้องการลงน้ำนะครับให้เลือกจุดชายหาดที่มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัย หากฝนตกหนักหรือฟ้าคะนองให้รีบขึ้นฝั่งทันที และหลีกเลี่ยงกิจกรรมทางทะเล เรือขนาดเล็กให้หลีกเลี่ยงการออกทะเลในช่วงคลื่นแรง โดยเฉพาะเรือนอกฝั่ง และตามพยากรณ์อากาศได้ออกประกาศเตือน ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยมีอากาศแปรปรวน ส่งผลให้ทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน มีคลื่นลมกำลังแรงต่อเนื่อง หลายพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเป็นระยะ ขณะที่คลื่นบริเวณนอกฝั่งอาจสูงกว่า สองถึงสาม เมตร ให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้ครับ
ทาง lifeguard กมลาเราเลยใช้การประชาสัมพันธ์ครับเราให้ความรู้ครับเดินไปให้ความรู้แนะนำว่าตรงไหนอันตรายตรงไหนสามารถเล่นน้ำได้ตรงไหนปลอดภัย แล้วก็หาดกมลาครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะฮะร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักท่องเที่ยวเป็นครอบครัวนะครับ ซึ่งทางเราก็จะคุยกับทางครอบครัวซึ่งทางครอบครัว ของของนักท่องเที่ยวครับเขาก็ให้ความสำคัญด้วยนะฮะส่วนถ้านักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติถ้ามาเที่ยวที่หาดกมลาครับ ในช่วงมรสุมเนาะ ให้ฟังเจ้าหน้าที่ lifeguard ครับหรือไม่เดินก็ไปสอบถามและอย่างคืออยากฝากกับคนไทยโดยเฉพาะคนไทยเวลาช่วงมรสุมครับตามหัวแหลมครับคือจะมีคนไทยไปตกปลาชอบไปตกปลาเยอะบางทีมันเป็นช่วงมรสุมฝนมันแรงนะฮะแล้วก็มันมีมีลมมีคลื่นด้วยหินโสโครกค่อนข้างลื่นนะครับถ้าถ้าไปตกปลาก็ให้ใช้ความระมัดระวังแต่ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้ไปตกปลาในช่วงมรสุมเข้าครับ